สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ของเนื้อหาเทอม2ของเรานะฮะ เราก็จะมี learning on a boat นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ learning on a boat เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี BTS Skytrain ด้วย ส่วนเรื่องของ grammar เดี๋ยวเราค่อยไปต่อทีละอย่างเนาะ โอเค มาดู learning on a boat นะฮะ ก็จะเป็นบทเรียนที่เกี่ยวกับการที่เด็กนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ย เขาได้ไปล่องแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่บนเรือลำหนึ่งนะฮะ มาดูกันเลยดีกว่า นักเรียนลองสังเกตคำที่ครูไฮไลท์ไว้นะครับ อย่างเช่นคำว่า instead นะฮะ learn on a boat instead of in a building อันนี้เขาก็ถามนะฮะว่านักเรียนเนี่ยอยากจะไปเรียนบนเรือแทนที่จะเรียนอยู่บนตึกหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเรือลำนี้เนี่ยมัน special ครับ มันเป็นเรือลำที่เป็นไงฮะ take school children along เจ้าพระยา river ก็คือเป็นเรือที่พิเศษฮะ พาเราล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเอง เรียนเกี่ยวกับอะไรนักเรียนต้องไปอ่านเอาเอง โอเคไหมขึ้นเรือไปเนี่ยไปทำอะไร ไม่รู้นะฮะ ต้องไปดูเอา โอเค แล้วก็จะมีคำว่า famous มีคำว่า historical อันนี้นะฮะเป็น adjective มาขยาย building นักเรียนลองไปดูมานะ เพราะว่าจะมีข้อสอบ vocabulary เนี่ยออกคำศัพท์พวกนี้เยอะนะครับ โอเค historical building เนี่ยครูก็จะยกภาพออกมาให้เห็นแบบนี้ historical building เกี่ยวอะไรกับ history หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ ลองไปดูมา ลองดูฮะ เขาบอกว่า they also see many factories some of which pump dirty water into the river มีเรื่องเกี่ยวกับโรงงานด้วยนะ ขึ้นเรือไปเรียนเนี่ย ก็จะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรงงานใช่ไหม ซึ่งโรงงานบางแห่งเนี่ยมันพัมครับ pump dirty water into the river มันทำอะไร ลองดูนะฮะ ซึ่งพอเขาพูดเกี่ยวกับ dirty water แล้วเนี่ย แสดงว่าก็จะมีการ test the water เกิดขึ้น มาทดสอบน้ำว่า เฮ้ย มันเป็นไงฮะ มันสกปรกแค่ไหน To see how polluted it is polluted คำนี้เนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับคำว่า pollution ใช่ไหม หลายคนก็อาจจะเคยเห็นคำนี้ polluted pollution เนี่ย แปลว่าอะไร ต้องลองไปหาดูนะครับ อ่ะมาดู อันนี้ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าโหเรือลำนี้เนี่ยมัน ปลอดภัยใช่ไหมอ่ะเขาบอกว่า some parents worry about their children ก็คือพ่อแม่บางคนเนี่ยก็กังวลเหมือนกันเออไอเจ้า กับไอ้เจ้าเรือลำนี้เนี่ยใช่ไหมฮะเออแต่ว่าเขาบอกว่า really it is safe มันปลอดภัย ใช่ไหมปลอดภัยเพราะว่า บนเรือเนี่ยมี expert swimmer เออ expert swimmer คือใครอ่ะ เออ ลองไปหาคำว่า expert กันมาดู โอเคไหม ready for any accident that might happen เออ ก็คือ expert swimmer ที่อยู่บนเรือเนี่ยเขาเป็นไงฮะ ready เลย เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมกับสถานการณ์อะไรก็ตามอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นนะฮะ โอเค แล้ว สรุปแล้วเนี่ย students นะพวกเด็กนักเรียนหรือว่าเด็กๆเนี่ยที่ขึ้นไปเรียนบนเรือเนี่ยเขาบอกว่า say they learn a lot on the boat เพราะว่าเป็นไงฮะ การเรียนบนเรือเนี่ยทำให้พวกเขาได้เรียนรู้ได้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมเพราะอะไร เพราะว่าพวกเขาเนี่ย ได้เห็น แล้วก็ได้ยินได้สัมผัส ได้กลิ่นเห็นไหมโอ้โห มันมาทุกมิติเลย มาทุกสัมผัสเลยจริงไหม ถ้าเราเรียนแค่ในหนังสือเนี่ยเราก็จะได้แค่เห็น เออ ฟังครูอะไรอย่างเงี้ย น่าเบื่อใช่ไหมฮะได้พูดบ้างประปราย แต่ว่า ถ้าเราไปเรียนบนเรือเนี่ย โห มันก็เราก็จะได้เห็นแบบว่าวิถีชีวิตใช่ไหมของคนที่อยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้เห็น building historical building หรือว่าได้สัมผัสกับน้ำได้สัมผัสกับมลพิษมลภาวะอะไรต่างๆ ในกรุงเทพจริงป่ะเออ เราก็ลองมาสรุปกันดูว่าเฮ้ย ทำไมเรียนบนเรือเนี่ยมันถึงได้ อะไรเยอะกว่าการเรียนในห้องเรียน โอเคไหม โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันต่อไป อันต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นเรื่องของ BTS Skytrain ทำไมครูถึงหยิบเรื่องนี้มา เพราะว่า BTS เนี่ยตอนนี้เป็นไงครับเพื่อน ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการคมนาคมที่ทุกคนเนี่ยเข้าถึงได้ จริงไหมเพราะมันมีเกือบทั่วกรุงเทพเลย จริงไหมฮะ เออ ครูก็อยากจะหยิบยกเรื่อง BTS Skytrain ขึ้นมา โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะ เขาบอกว่า Bangkok has very bad traffic jam เออ เป็นไง กรุงเทพเนี่ย การจราจรเป็นไงฮะ very bad เลยใช่ไหมติดขัดมาก เขาก็เลยบอกว่า the city needs the new railways เออ railways คำนี้นะฮะ ลองไปดูมาว่าแปลว่าอะไร การมีถนนหนทางปกติแค่นี้ไม่พอแล้ว เราต้องมี railways จริงป่ะฮะ เออ เราต้องมี railways นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าในปี 1999 เนี่ย on the king's birthday ด้วยนะ เออ วันเกิดของ king นะฮะ ในปีที่ 72 ใช่ไหมฉลองพระชนมายุ 72 พรรษาเนี่ย people started using BTS train เป็นปีแรกนะ ที่ผู้คนเนี่ย เริ่มมาใช้ BTS กัน เพราะว่ามันเปิดตัวไง ใช่ป่ะ เออ เราลองดูเขาบอกว่า they are electric and have three or six air conditioned carriages Carriages คำนี้เนี่ยก็คล้ายๆคำว่าโบกี้เนาะ ก็คือไอ้เจ้ารถไฟเนี้ย BTS train เนี่ยมัน electric ก็คือมันเป็นรถไฟฟ้า ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะมี 3-6 โบกี้นั่นเอง ซึ่งมัน air condition ด้วย นักเรียนลองสังเกตตัวนี้ air condition เนี่ย นักเรียนอาจจะเคยเห็นคำว่า air conditioner ใช่ไหมก็คือเครื่องปรับอากาศ แต่คำนี้เนี่ยมันเป็น air condition ที่เติม ed ถ้านักเรียนลองสังเกตดีๆเนี่ยมันเป็น adjective แล้วนะ อันนี้มาขยายคำว่า carriages โอเคไหมพูดง่ายๆก็คือมันมี3-6โบกี้ที่ติดแอร์นั่นเอง air condition ตัวนี้เนี่ย ที่เติม ed เนี่ยแปลว่าติดแอร์มาขยายคำว่า carriages เนาะ carriages จะแปลว่าตู้โดยสารก็ได้เนาะเป็นตู้โดยสารที่ติดแอร์นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเริ่มแรกเนี่ย they run on two lines มันมีแค่สองสาย ก็คือสุขุมวิทไลน์กับสีลมไลน์นั่นเองอันนี้เนี่ยครูเชื่อว่าเพื่อนๆรู้อยู่แล้ว มันจะมาตัดกันที่ Central Station ก็คือที่สยาม ใช่ไหมฮะ เราก็จะสามารถแบบว่า interchange ได้ใช่ไหมเปลี่ยนสายได้ที่สยามเนาะเขาบอกว่า their total length is 23.5 kilometers ก็คือ length ก็คือความยาวโดยรวมใช่ไหมก็คือ 23 กิโลเท่านั้นเอง เออ เนี่ยสองสายแรกแบบนี้นะฮะ โอเค เนี่ยนักเรียนถ้าสังเกตดูเห็นไหม เนี่ยเราจะสามารถมาเปลี่ยนสายได้ที่สยามนะฮะ โอเค อ่ะมาดูเขาบอกว่า these lines are elevated อ๋อ elevated เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นคำว่า lift หรือว่า elevator ใช่ไหมแต่นี้เนี่ย เป็นการเอาคำว่า elevate มาเติม d เออเป็น past participle ใช่ไหม เป็น adjective อีกแล้วคราวนี้ เออ เอาละมันแปลว่าอะไร นักเรียนลองไปหาดูนะฮะ จะเกี่ยวอะไรกับ lift หรือเปล่านะ เขาบอกว่า standing high above the road ก็คืออยู่สูงขึ้นมาจากถนนใช่ไหม on a concrete column on a concrete column column ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นคำที่เกี่ยวกับตารางแต่อย่างใดนะ เออ อย่าสับสนนะฮะ ต้องดูบริบทใช่ไหม เออ แปลว่าอะไรลองไปหาดู วันนี้ก็ครูก็จะเอาไปออกสอบด้วยนะฮะ This means that BTS trains can move freely เออ BTS trains เนี่ย มันเป็นไงฮะ มันตั้งสูงขึ้นมาบนถนนเนี่ย เออ มันไม่ได้อยู่บนถนน แต่มันอยู่เหนือถนนพูดผิด แสดงว่ามันก็ move freely เลย เดินทางได้แบบอิสระเลย ไม่ต้องไปติดไฟแดงอะไรทั้งนั้นนะฮะ ไม่ต้องไปติดที่ junction ด้วยอ๋อ junction คืออะไร ลองไปหามานะฮะ ถ้าเราวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยแน่นอนมี junction มี red light นะฮะ แต่ถ้าอยู่บน BTS เนี่ย ไม่มีแน่นอน โอเค อ่ะลองสังเกตดูอันนี้ครูก็ขยายความสำหรับคำว่าสำหรับประโยคที่ครูบอกว่า these lines are elevated standing high above the road on concrete columns อันนี้ก็คือเอามาขยายความให้ดูแบบเป็นรูปภาพนะฮะ โอเคเขาบอกว่า they are quiet and fast and do not get stuck in traffic jams เออ มีคำว่า stuck อีกคำหนึ่งนะฮะอ่ะถ้าหลาย ๆ คนเคยฟังเพลง stuck with you อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเคยได้ยินคำนี้ stuck นะครับ โอเค เขาบอกว่า สมัยก่อนนะ สมัยก่อน lots of people use the trains only once or twice หลาย ๆ คนเนี่ย เป็นไงฮะ ก็จะใช้ BTS เนี่ยแค่ครั้งถึงสองครั้งแค่นั้นเอง เออ to see what they were like เพื่อแค่มาขึ้นดูว่า เฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นะ ความรู้สึกตอนขึ้นรถไฟ BTS เป็นแบบนี้ ใช่ไหม เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเขาบอกว่า many of them think that cars are more convenient เออ รถเนี่ย รถโดยสารประจำตัวเนี่ย มัน convenient กว่า เออ convenient กว่า คืออะไรอ่ะ ไม่รู้นะฮะ and the buses cheaper รถเมล์มันก็ถูกกว่าด้วยอ่ะ จริงว่า so the number of passengers is not high as the BTS company hoped แสดงว่า เขาตั้งเป้าหมายว่าคนเนี่ยจะมาใช้บริการ BTS เนี่ยสูงจริงไหมแต่คนเนี่ยก็ไม่ค่อยจะอยากจะใช้กัน เพราะมันไม่ convenient รถส่วนตัว convenient กว่า และรถเมล์มันก็ถูกกว่า จริงป่ะ สมัยนั้นนะสมัยนั้น แต่ดูสมัยนี้เป็นไงฮะ เออ สมัยนี้เนี่ยคนมันก็ใช้ BTS กันเยอะขึ้นเพราะอะไร เพราะแต่ก่อนเนี่ยที่คนใช้รถเมล์เพราะว่า BTS เนี่ยมัน ไปไม่ได้ทุกสายจริงไหมมันไปได้ไม่รอบกรุงเทพอ่ะจะใช้ไปทำไม เออ จะขึ้นทำไม แต่คราวนี้เนี่ยเป็นไงฮะ BTS เนี่ยโหมีทั่วกรุงเทพเลย จริงไหม คนก็เลยเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ BTS SkyTrain เออ ก็จะสนุกสนุกแบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันในเรื่องของ grammar บ้างดีกว่า โอเคไหม Content grammar ของเทอมนี้เนี่ย ก็จะมีในเรื่องของ non finite verb ด้วยนะนักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันตั้งแต่ non finite verb เลยก็คือกริยาไม่แท้นั่นเอง โอเค อันนี้เดี๋ยวครูขอสรุปไปเลยแล้วกันเนาะ เป็น review before the test นะฮะ โอเค โอเค so first let's talk about the finite and non-finite verb นะฮะ อ่ะเราก็ต้องมาทวนเรื่อง finite กับ non-finite verb ก่อน ก็คือถ้าเป็น finite verb เนี่ยคือกริยาแท้จริงไหม non finite คือกริยาไม่แท้ ซึ่งกริยาแท้เนี่ยจะมีได้แค่ only one นะฮะ there can be only one finite verb in a sentence ในประโยคเนี่ยจะมีได้แค่ตัวเดียวเท่านั้น ส่วน non finite นะ non finite เนี่ยเขาบอกว่า looks like verb but it's not used as verb Non finite เนี่ยไอตัวนี้แหละ ที่จะทำให้นักเรียนสับสน เพราะว่ามันอาจจะดูเหมือน verb ก็จริงแต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็น verb ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกริยา โอเคไหมกริยาก็คือ สิ่งที่เรากระทำสิ่งที่ประธานกระทำอย่างเช่นเนี่ย ตอนนี้ครูทำอะไรดื่มน้ำ เนี่ย drink ใช่ไหมฮะ drink ก็เป็น finite verb แต่นักเรียนเนี่ยอาจจะเห็นคำว่า drinking หรือ drunk อะไรแบบนี้ แต่อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เป็นกริยาเนี่ย อันนี้เราจะเรียกว่า non finite verb เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวอย่างกันนะฮะ อ่ะมาดู non finite verb กันเลยแล้วกัน finite เนี่ยมันง่ายไม่เป็นไร non finite เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหลายประเภท จะมี 3 ประเภทด้วยกันก็คือ 1 gerund 2 infinitive แล้วก็ 3 participle เออ gerund เนี่ยจะมีรูปร่างเป็น verb ing นะฮะ แต่ทำหน้าที่เป็นคำนาม ส่วน infinitive เนี่ยก็จะมีรูปร่างเหมือน verb ที่ไม่เติมอะไรเลย ที่ไม่เติมอะไรเลยนะ อันนี้ก็จะแบ่งเป็นอีก 2 ประเภทก็คือ infinitive with to and infinitive without to แล้วก็ participle ก็มี 2 แบบเหมือนกัน เป็น present participle กับ past participle ถ้า present participle เนี่ยเหมือน gerund เลย เป็น verb ing แต่ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นคำนามเหมือน gerund แล้วทำหน้าที่เป็น adjective มาขยายคำนามอีกทีนึงนะฮะ แล้วก็จะมี past participle เป็น verb ช่องสามรูปร่างหน้าตาเป็น verb ช่องสามอันนี้ก็ทำหน้าที่เป็น adjective เหมือนกันนะฮะค่อยมาดูทีละตัวแล้วกันมาหา finite verb กันก่อนนะฮะมาหา finite verb กันก่อน อย่างเช่นประโยคแรก Smoking destroys your lung นักเรียนจะสังเกตได้ว่า มีคำที่ดูเหมือน verb สองตัวเลย ก็คือคำว่า smoking กับคำว่า destroys ใช่ไหมเรามาหากันว่าคำไหนเป็นกริยาแท้ smoking หรือ destroys คำที่เป็นกริยาแท้เนี่ย ก็คือคำว่า destroy ฮะนักเรียนจะสังเกตง่าย ๆว่า กริยาแท้เนี่ยส่วนมากจะอยู่หลังประธาน โอเคไหมอยู่ใกล้กับประธานเลย ซึ่ง smoking เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นประธานไปแล้ว มันเป็นคำนาม มันก็เลยเป็น gerund ไป เพราะฉะนั้นไม่ใช่ verb แท้เนาะ เออ เป็น gerund นะฮะ มาดูข้อ 2อ่ะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอกลับไปข้อแรกก่อน destroys อันนี้เนี่ยนักเรียนจะสังเกตได้ว่ามันผันตามประธานใช่ไหมผันตามประธานผันยังไง ก็อย่างเช่นคำว่า smoking เนี่ยแปลว่าการสูบบุหรี่ใช่ไหม มันเป็นคำนามที่นับได้ไหม นับไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยกริยามันก็เลยมีการเติม s แบบเนี้ย เออ เนี่ยคือการผันใช่ป่ะ ผันตามประธาน ถ้าประธานเป็นเอกพจน์หรือนับไม่ได้นะฮะกริยาก็จะมีการเติม s หรือ es แต่ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เนี่ยกริยาก็ไม่ต้องเติมอะไรเลยเนี่ย อันนี้คือการผันตามประธาน กริยาแท้เนี่ยจะมีคุณสมบัติในการผันตามประธาน หรือผันตาม tense โอเคไหมอันนี้คือคุณสมบัติของกริยาแท้ เออ มาดูข้อ 2 I want to go to the haunted house โห มีทั้ง want มีทั้ง go มีทั้ง haunted คำไหนคือกริยาแท้กันแน่ ใช้กฎเดิมเลย กริยาแท้จะอยู่ใกล้กับประธาน เพราะฉะนั้นคือคำว่า want โอเคไหมส่วน to go เนี่ยแน่นอนมี to อยู่ข้างหน้าเป็น infinitive with to เออ ส่วน haunted house haunted คำนี้นักเรียนสังเกตว่ามันมาขยาย house จริงป่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็น participle ชนิด past participle เพราะว่ารูปร่างหน้าตาเหมือน verb ช่องสามเนาะโอเค let's go to the third one.
She is drinking the sparkling water. เออ หล่อนเนี่ยกำลังดื่มอะไรฮะ น้ำซ่า sparkling water <laughs> น้ำซ่าแต่ไม่ใช่น้ำแบบว่าโซดา หรือว่าไม่ใช่น้ำโค้กน้ำแฟนต้าอะไรกันนะ รู้จัก sparkling water ไหมขี้เกียจอธิบายนะ ไปหากันเอาเองนะ มันคือน้ำอัดลม มันคือน้ำอัดลม น้ำอัดแก๊สเนี่ยแหละ เป็นน้ำแบบ น้ำแร่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออ แต่ไม่ใช่น้ำหวานนะ โอเค มาดูมีทั้ง drinking แล้วก็มีทั้ง sparkling คำไหนกันแน่เป็นกริยาแท้ใช้กฎเดิมนะฮะ ผันตาม tense ก็คือ she is drinking ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น tense present continuous ใช่ไหม แล้วก็อยู่ใกล้ประธานด้วยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้แหละกริยาแท้ ส่วน sparkling เนี่ยก็เป็น participle ชนิด present participle เนาะ เออ มันมาขยายคำว่า water นะฮะ นักเรียนอย่าสับสนระหว่าง gerund กับ present participle นะ มัน ing เหมือนกัน แต่ถ้า participle เนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็นคำคุณศัพท์ เออ ก็คือมาขยายคำนาม โอเคเนาะเอาไปดูต่อข้อ 4 Sam saw we dance last night. เออ อันนี้มีสองตัวคือ saw กับ dance นะฮะ นักเรียนสังเกตคำว่า last night มันเป็นอดีตใช่ไหม แต่ dance เนี่ย มันยังเป็นช่องหนึ่งอยู่เลย แสดงว่ามันไม่ผันน่ะ มันไม่มีคุณสมบัติในการผัน แสดงว่ามันไม่ใช่กริยาแท้ saw ฮะที่เป็นกริยาแท้ เพราะมันผันตาม tense จริงว่าส่วน dance เนี่ย รูปร่างหน้าตาเหมือน verb หนึ่งแบบนี้แน่นอนเป็น infinitive แต่ไม่มี to ข้างหน้าก็คือ infinitive แบบ without to นะฮะ เออ อาจจะเริ่ม get กันแล้ว อาจจะเริ่ม get กันแล้ว โอเค มาดูวันนี้ I love the train running on an elevated line. เออ มีทั้ง love มีทั้ง running มีทั้ง elevated elevated อันนี้ก็คือครูได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ใช่ป่ะ เป็น past participle มาขยายคำว่า line ส่วน running เนี่ยนะฮะ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ verb แท้แน่นอน มันขยายครับ มันขยายคำว่า the train I love the train แค่นี้ประโยคมันสมบูรณ์แล้ว ผมรักรถไฟ ใช่ไหม แต่ผมเนี่ยรักรถไฟคันที่เป็นไงฮะ วิ่งอยู่บนอะไร elevated line อันนี้ไม่บอกไปหากันเอาเองนะฮะ เออ มันมาขยาย เพราะฉะนั้นเนี่ย verb แท้คือ love ส่วน running เนี่ยที่อย่างที่ครูบอกเนาะ มันมาขยายคำว่า the train เออ เป็น present participle นะฮะ elevated line ก็เป็นขยายเหมือนกัน เป็น past participle มาขยาย line เออ แบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแยก gerund กับ present participle กันหน่อย เผื่อบางคนอาจจะยังงงอยู่ ใช่ไหมโอเค มาดูฮะ Drinking eight glasses of water a day is good for your health. เออ drinking คำนี้เนี่ย แน่นอนเป็น gerund ฮะ โอเคไหมเออ เพราะว่ามันทำหน้าที่เป็นคำนาม การดื่มน้ำ8แก้วต่อวันเห็นไหมการดื่มน้ำเป็นอาการนามใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็น gerund นะฮะ มาดูข้อ 2 Many of his paintings show the setting sun. คำว่า setting ตัวนี้เนี่ยขยายคำว่า sun ก็คือพระอาทิตย์ที่มันเป็นไง ที่กำลังตกพระอาทิตย์ตกดิน อันนี้เนี่ยไม่ใช่คำนาม เป็นไอ้คำว่า setting เนี่ยมันมาขยาย sun มันก็เป็นคุณศัพท์ไปมันก็เลยเป็น present participle นั่นเองแบบนี้นะฮะ มาดูข้อต่อไป The barking dog wants to come inside. Barking เนี่ยมันแปลว่าเห่าใช่ไหมถ้าเป็นคำนามก็คือการเห่า แต่ในประโยคนี้เนี่ยไอ้คำว่า barking เนี่ยมันมาขยาย dog ก็คือหมาที่กำลังเห่า เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็น present participle เหมือนกันข้อเมื่อกี้นะฮะ หรือว่าจะเป็นข้อ 4 ครับ Have you seen my drinking water? Drinking คำนี้ก็ต่างจาก drinking eight glasses of water นะ อันนั้นเป็นคำนามแปลว่าการดื่ม แต่เนี้ยนี่ drinking water เนี่ยมันแปลว่าน้ำดื่มก็มาขยายคำว่า water ใช่ไหม drinking คำนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็เป็น present participle เหมือนกันนะฮะ แยกให้ออกนะ แยกให้ออก มาดูข้อ 5 He enjoys reading his book. ลองแปลดูไหม เขาเนี่ยเป็นไง มีความสุขเพลิดเพลินกับการอ่านหนังสือของเขาเห็นไหมพอครูแปลว่าการอ่านปุ๊บรู้เลย เป็นอาการนาม เพราะฉะนั้นเป็น gerund นะฮะ เป็นคำนามไปแล้ว Yeah, so I enjoy drinking my water too. <laughs> หิวน้ำนะฮะ มาดูต่อ I put on my running shoes. โอ้โห อันนี้ชัดเลย running ขยาย shoes เป็น present participle นะฮะ เออ โอเค ประมาณนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของ finite กับ non finite verb โอเค อ่ะ งั้นก็บทเรียนของวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอให้โชคดี บ๊ายบาย